Like Nastya.
อืม โอ้
แมสแมสแมสที่ดีที่สุดในโลก แมสแมสเอาสีอะไรดีคะ แมสค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดี
เอาแมสไหมคะ อันนี้เป็นแมสขายดีนะคะ
โอเค <gasps> ไม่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 
งั้นลองอันนี้ดูค่ะ
อืม อืมอืม
รู้แล้ว
อ่าฮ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 ่า
$1ค่ะ บ๊ายบาย
Da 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 da.
Oh no! Hallelujah!
คุณต้องไปซื้อแมสมาใส่เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
อ่าฮะ ฉันต้องการหน้ากาก
โอเค โอเค สนใจลายคริสต์มาสไหมคะ
อืม ไม่
งั้นลองแมสหมาไหม
อืม โอเค
น่ารักมาก สวยสุดๆเลย
ไม่
งั้นลองอันนี้ไหม
เออ
บายบาย
ลาก่อน ลาก่อน
ถ้าอยู่ในคาเฟ่และจะกินอาหารหรือดื่มน้ำไม่ต้องใส่แมสก็ได้
อ่า โอเค
บ๊ายบาย Next video. แม่มด
มาเล่นเกมกัน อืม
เอ๊ะหนูรู้ว่าตอบว่าอะไร A cat
อืม อือหือ
เย้
โอเค คำต่อไป เอื้อ เออเออเออ เอื้อเอื้อ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอื้อฮ่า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  เอื้อฮ่าฮ่า
อะไรนะ รู้แล้ว
ถูกต้อง
อ๋อ
เย้ น่ารัก
เอื้อฮ่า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 
อ้าวไม่
เอื้อฮ่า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 
รู้แล้ว
ผิด ไม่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  บายบาย
ต่อเลย
ย่าฮ่าฮ่าโอเค
หน้าฉัน
ฮ่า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 ทายตัวอักษร
โอเค รู้แล้ว
ถูกต้อง
เย้
คำต่อไป
อ้าวไม่ อี
ฮ่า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 ตรงนี้ตัวอักษรอะไรที่รักฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องตอบว่าอะไร หนูไม่รู้
ฮ่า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 
เอ หรือ อี
ถูกต้อง
เออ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 
เย
เออ้ เออเออ คำต่อไป คำต่อไป
อันนี้ง่ายมาก หนูรู้ Dad พ่อไปไหน
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าพ่ออยู่นี่
พ่อคะ โอเค โอเค
อู้อู้อู้
Next video.
นี่ไง
ว้า
ว้าว
ว เย้
ว้าว
เย้ ลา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  เราไปดูห้องนอนกันไหมคะ
ฝันดีนะ
นี่หนู
แมลงสาบยี
หนูเต็มไปหมดเลย
แมลงสาบมันมีแมลงสาบอยู่ในห้อง
หนูเยอะมาก อ๋อมีอีกห้องนึง ว้าว
ว้าว
หนูจะขึ้นไปบนนั้น ขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า
อ้าว โอ้
หนาวจังเลย
โอ้
โอ้ย
โอ้
อ๋อ
โอ้
ว้า
ว้าว
เยี่ยม
ไป
ฮึบท่อติด
โอ้ โอ้
อันนี้เตียงหนูนะคะ เอ้ยอะไรกันเนี่ย เอ้ยง่วงจริงๆเลย ห้องนี้
ไปกัน
เย้
ว้าว
ว้าว ไม่สบายเลย
ไม่สบายเลย เออ โอ้คิดออกแล้ว
เย้แคมปิ้ง
โอ้
Next video.
พ่อ พ่อ พ่อตื่นได้แล้วพ่อไปโรงเรียนสายแล้ว
ที่ไหนนะ เออ เออ
แปรงให้สะอาดนะ
เสร็จแล้ว
ไม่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  ไม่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 
มีอะไรแปลกๆนะ
อ่ะไปดู ไปแต่งตัวได้แล้ว
อืม มีอะไรแปลกไป
จะสายแล้ว
หืม หืม
ไปเร็วๆชักช้าอยู่ได้เดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอกเร็วๆเลย
อ่าฮะ
ไปเร็ว ขึ้นรถ อย่าลืมคาดเข็มขัดด้วย แล้วก็เข้ากล่อง พร้อมไปหรือยัง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถึงแล้ว บ๊ายบาย ต้องไปรับพ่อแล้ว เป็นไง กลับบ้านกัน
ไปกัน
ต้องโดนทำโทษ
อะไรเนี่ยฝันไป ฝันไป
Next video.
อ่า
โทษค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ อ้าว
ขอบคุณมากนะ
ยินดีค่ะ คุณพ่อต้องการความช่วยเหลือ ซุปเปอร์นาสยาทาม วู อือฮึ หนูไปช่วยเองค่ะ
ขอบคุณนะ
อ่ะยินดีค่ะ บาย
ฉันต้องเรียกซุปเปอร์นาสยา นาสยาช่วยด้วย
พ่อต้องการความช่วยเหลือล่ะ ซุปเปอร์นาสยาวู้ฮู้ ซุปเปอร์นาสยาวูฮู
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
พ่อคะ หนูต้องการความช่วยเหลือ ด่วน
กำลังไป อืม
นี่พ่อหายไปไหนเนี่ย
อืม ฮ่า โอเค ใครต้องการความช่วยเหลือ
ฮ่าไม่เป็นไรแล้วค่ะพ่อ
อืม